ทุกคดีทุกการกระทำนะครับที่เป็นความผิดกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ติดตามนะครับร้องทุกข์ดำเนินคดี ทุกวัน
นะครับจนกระทั่งเข้าสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยจะต้องผ่านอีกยกคืองบประมาณวาระ2และการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับเกมจะหนักขึ้นไปเรื่อยๆ โอกาสที่พลเอกประยุทธ์จะผ่านเกมนี้ได้ไหม ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองพลเอกประยุทธ์ผ่านได้ผมมั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์ผ่านได้แน่นอนไม่ยากเท่าไหร่แต่หลังจากการผ่านอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอนหนีไม่พ้นต้องมีการปรับคณะรัฐมนตรี นะครับบางคนตั้งคำถามกับผมว่าปรับคณะรัฐมนตรีแล้ววางยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับที่ปรับกลยุทธ์ทางการเมือง จากเดิมถอยเพื่อรุกเป็นรุกเพื่อรบแล้วจะดำเนินการอย่างไรก็โปรดติดตามตอนต่อไปแล้วกันนะฮะการเมืองมันสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายรู้เขารู้เราชนะไปกว่าครึ่งนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับประเด็นวันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจ นะครับหลังจากที่อุ๊งอิ๊งได้มีการตั้งณัฐวุฒิใสเกื้อ นะครับแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงเข้าไปเป็นผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยคราวนี้เขาก็จะเดินสายไปที่ศรีสะเกษในขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ภาคอีสานเช่นกัน
ใน การลงไปทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ เราก็มุ่งหวังว่า กิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ของเราเนี่ยจะเป็นการบอกกล่าวว่า ศรีสะเกษเนี่ยเป็นจังหวัด พื้นที่ทางยุทธศาสตร์ที่เราเคยมีสสนะครับ เป็นจำนวนมาก จาก7เสียงเนี่ยเรามีอยู่5เสียงนะครับเดิม เรามีอยู่5เสียง แต่ว่าก็มีปรากฏการณ์ที่พี่น้องสื่อมวลชน ได้ ใช้วาทกรรมหรือตั้งชื่อว่ามีงูเห่าอยู่ในศรีสะเกษ นั่นหมายความว่าเราเองเนี่ยก็ถือศรีสะเกษเป็นพื้นที่หลักนะครับเสมือนบ้าน มี หนูยุคใหม่นะครับมาขโมยกินงูเห่าเราไป มาแอบ กินข้าวของเราไปนะครับข้าวของเราก็แปลสภาพไปเป็นงูเห่ามาฉะนั้นเลยมียุทธการ ไล่หนูตีงูเห่าขึ้นนะครับเป็นกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์เพื่อจะบอกกล่าวว่า อำนาจประชาธิปไตยเป็นอำนาจของพี่น้องปวงชนชาวไทยนะครับ ใครที่จะไปฉกฉวยเอาอำนาจของพี่น้องประชาชนไปใช้ไปแอบอ้าง โดยไม่ผ่านกลไกกระบวนการการมอบอำนาจที่ถูกต้องจากพี่น้องประชาชนเราถือว่า เป็นการทำลายล้าง การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขระบบรัฐสภานะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เรา จะดำเนินการในช่วงวันที่ 18 ตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีได้ทดลองนะคะในการทำผ้าย้อมคลามนะคะโดยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะคะ เป็นการนำต้นคลามนะคะต้นคลามซึ่งเป็นพืชตระกูลถั่วนะคะที่จะใช้ในการแช่หรือหมักเอาสีของต้นคลามเนี่ยซึ่งมีสีน้ำเงินเข้มจากนั้นนะคะก็จะมีการนำเอาผ้าฝ้าย มาทำการย้อมสีคลามนะคะแล้วจะนำไปตากแดดจนแห้งนะคะแล้วก็จะมีการล้างน้ำจากนั้นก็จะนำผ้าที่ได้นั้นนะคะไปทอด้วยมือจนเป็นผ้าที่สวยงามนั่นเองค่ะซึ่งผ้าฝ้ายย้อมคลามเป็นการสืบทอดจากบรรพบุรุษนะคะจะมีความรู้ความสามารถที่จะถ่ายทอดกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายนะคะโดยการทอผ้าด้วยมือนั้นนะคะเป็นเอกลักษณ์ของชาวภูไทยซึ่งเรียกว่าผ้าฝ้ายย้อมคลามซึ่งแต่เดิมนั้นนะคะก็จะเย็บด้วยมือเป็นเสื้อผ้าสวมใส่สำหรับผู้หญิงส่วนผู้ชายนะคะก็จะทอเป็นผ้าขาวม้าใส่แบบโจงกระเบนหรือผ้าเตี่ยวการทอผ้าฝ้ายจะได้จากนวลของดอกฝ้ายที่บานเต็มที่ที่นำมากรอเป็นเส้นฝ้ายนะคะและย้อมด้วยคลามแล้วนำมาทอเป็นผ้าสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันจึงเกิดการรวมกลุ่มทอผ้าย้อมสีธรรมชาติขึ้นนะคะเพื่อทอผ้าและผลิตภัณฑ์จากผ้าต่างๆเช่นผ้าพื้นเมืองผ้าคลุมไหล่นะคะผ้าปูโต๊ะผ้าพันคอผ้ามัดหมี่และผลิตภัณฑ์อื่นๆจำหน่ายเป็นรายได้เสริมของครอบครัวอีกทางหนึ่งนั่นเอง
ในส่วนของคดีที่มีการเผาทรัพย์สินของทางราชการคือรถนะครับ เราก็ได้ ออกหมายจับ นะครับ3 คนนะครับ3 คนตอนนี้สามารถจับกุมได้แล้วเนี่ย2 คน นะครับส่วนอีก2 คนก็เข้ามอบตัว นะก็ยังเหลือการติดตามอยู่อีก1 คนนะทั้ง5 คนนี้ก็ได้เร่งรัดทางฝ่ายสืบสวนให้ดำเนินการนะครับแต่เบื้องต้นที่พิสูจน์ทราบเนี่ย5 คนเนี่ยเราดำเนินคดีไปแล้ว4นะครับก็ยังเหลืออีก1 คน นะก็ จะเรียนว่า ทุกวันที่มีการก่อความไม่สงบกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เริ่มตั้งแต่ วันที่มีการเผารถวันที่11นะครับเราก็รับคดีอาญาที่339นะครับ340 341 342 343 344มาเรื่อย339 4 400 400นะครับ401 02 03 04นะครับก็จับกุมมาตลอดวันนี้เนี่ย ก็ จะมีการขอหมายจับเพิ่มเติมนะครับอีก9 คน นะครับก็เบื้องต้น ก็เรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบว่า ในการชุมนุมทุกครั้งทุกวันนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ ดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับอาจจะไม่ได้ ใช้กำลังเข้า ปราบปรามซึ่งหน้านะครับแต่ทุกคดีทุกการกระทำนะครับที่เป็นความผิดกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ติดตามนะครับร้องทุกข์ดำเนินคดีทุกวันนะก็ประชาสัมพันธ์ ไปถึง เยาวชนนะหรือผู้ชุมนุมเองในกรณีการใช้ความรุนแรงนะครับเจ้าที่ตำรวจนครบาลนะครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็มีการดำเนินคดีทุกเคส นะครับแล้วก็ จะนำไปสู่การ ออกหมายเรียกออกหมายจับนะครับหรือออกหมายจับในคดีที่มีโทษนะครับอัตราโทษสูงครับผม
การเดินทางไปนะครับของพลเอกประยุทธ์นะครับที่ภาคอีสานก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีสื่อนะครับของฝั่งเสื้อแดงก็โจมตีโอ้ยรปภ.อย่างเข้มงวดห้าม พกคัตเตอร์ห้ามพกมีดห้ามพกปากกาเข้าไปใกล้นายกรัฐมนตรี นะครับซึ่งอานนท์แสนนานนะฮะซึ่งก็เป็นแกนนำหมู่บ้านเสื้อแดงในอดีตต่อมาก็มาเป็นหมู่บ้าน เป็นหัวหน้าหมู่บ้านพิทักษ์ราชัน นะครับก็พาประชาชนมาต้อนรับพลเอกประยุทธ์เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์อยู่ยาวนะครับแต่นะครับหลังจากนั้น1วัน นะครับพอพลเอกประยุทธ์มีการเคลื่อนไหวนะครับก็มีการเคลื่อนไหวตามมาก็อุ๊งอิ๊งก็ไปตั้งณัฐวุฒิใสยเกื้อตั้งณัฐวุฒิใสยเกื้อเห็นเป็น นะครับผู้อำนวยการ นะครอบครัวเพื่อไทยแล้วก็จะไปลงพื้นที่ศรีสะเกษทันทีนะครับเกมนี้น่าสนใจนะฮะการลงไปแบบนี้เนี่ยในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองคือณัฐวุฒิใสยเกื้อถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไม่มีสิทธิ์ที่จะลงสมัครเลือกตั้งอีกเพราะว่าขาดคุณสมบัตินะครับที่จะเป็นผู้สมัครเลือกตั้งแต่นะแน่นอนฮะ เกมนี้ไอ้แมวเนี่ยก็เดินเกมเพื่อที่จะให้ณัฐวุฒิเป็นแกนนำแต่ประเด็นที่น่าสนใจในกรุงเทพก็เกิดการชุมนุมประท้วงมีการออกหมายจับผู้ต้องหาอีก9ราย นะครับประเด็นในเชิงการสังเคราะห์ยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองลักษณะเช่นนี้หมายถึงอะไร ในเชิงการสังเคราะห์เกมนี้เป็นการรุกนะครับเพื่อแย่งพื้นที่ในกรุงเทพมหานครก็มีการก่อการจลาจลนะครับเกิดขึ้นหลายวันโดยเฉพาะที่ บริเวณทางด่วนดินแดงเจ้าที่ทำการจับกลุ่มระเบิดปิงปองฮะแล้วก็ยึดระเบิดปิงปองได้เกือบ20ลูก ได้เจอลูกแก้วอุปกรณ์ต่างๆที่ไว้ใต้สะพานลอยขออภัยใต้สะพาน นะครับทางด่วนดินแดงแล้วก็มีการออกหมายจับ ผู้ต้องหาอีก9รายก่อนหน้านี้มีการออกหมายจับผู้ต้องหาไป3ราย นะครับที่ก่อวินาศกรรมก่อการร้ายแล้วก็เผารถของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับการเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองแบบนี้นะครับในขณะที่พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรเนี่ยมุ่งหน้ามาในภาคเหนือพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปที่ภาคอีสาน นะครับแน่นอนภาคเหนือภาคอีสานเป็นพื้นที่สำคัญของกลุ่มคนเสื้อแดงของฝั่งของทักษิณ นะครับการที่ ทักษิณเดินเกมแบบนี้เพื่อที่จะปกป้องพื้นที่ของตนเอง เกมนี้น่าจับตามองนะครับ ระหว่างนี้ยังคงไม่ใช่สาระสำคัญแต่สิ่งที่เราเริ่มเห็นในเกมที่ทักษิณเดินตอนนี้ก็คือมีการตั้งณัฐวุฒิแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงที่ก่อการจลาจลกลางกรุงเทพมหานครในปี 52 นะครับและการเผากรุงเทพมหานครในปี 2553 มาเป็นผู้อำนวยการ นะครับครอบครัวเพื่อไทยทั้งที่ ไม่มีสิทธิ์ที่จะลงสมัครเลือกตั้งนะครับแน่นอนนะนั่นหมายความว่าเกมตอนนี้ทักษิณเนี่ยไม่มีตัวละครมีแม่เหล็ก เพียงพอที่จะเดินเกมนี้ก็เลยเอาแกนนำเสื้อแดง ไปลงพื้นที่ นะครับเพื่อหวังว่าจะชิง ภาคอีสานคืนมาหลังจากที่ตอนนี้นะฮะฝั่งของพลเอกประยุทธ์ก็มีการแบ่งกำลังบางส่วนไปรบในภาคอีสานและไปรบในภาคเหนือ เกมตอนนี้น่าจับตามองทักษิณกำลังเดินเกมนี้ในกรุงเทพก็เกิดมิสกรรมแต่ในภาคใต้ปกติก็จะเกิดควบคู่กันแต่ทหารภาคใต้ตรึงกำลังไว้อย่างเต็มรูปแบบรับมือโจรได้เต็มรูปแบบมาแรงจัดแรงมาหนักจัดหนักทำให้สถานการณ์ภาคใต้ ตอนนี้เบาบางลงนะโกนก่อการร้ายก็กลัวทหารภาคใต้เลยทีเดียวนะซึ่งก็เป็นฝีมือกองทัพภาคที่4ที่จัดกำลังได้อย่างเต็มรูปแบบวางกำลังได้เต็มรูปแบบในการป้องกันไม่ให้เกิดสถานการณ์ ในกรุงเทพมหานครตอนนี้ต้องจับตามองเพราะว่าสถานการณ์จะรุกเร้าภูมิใจไทยงงว่าทำไมจู่ๆม็อบก็เกิดขึ้นมามาขับไล่พลเอกประยุทธ์อย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยนะครับสถานการณ์ก็กลับมารุนแรงเกิดเหตุถึงขั้นเผารถตำรวจและก่อการจลาจลรายวันอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหลักนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นกลยุทธ์การยั่วยุที่มีเป้าหมายที่จะต้องการให้มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นพอมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นก็แน่นอนก็จะมีการแห่ศพ เข็มนี้จับตามองให้ดีนะครับสถานการณ์จะหนักขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเข้าสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยจะต้องผ่านอีกยกคืองบประมาณวาระ2และการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับเกมจะหนักขึ้นไปเรื่อยๆ โอกาสที่พลเอกประยุทธ์จะผ่านเกมนี้ได้ไหม ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองพลเอกประยุทธ์ผ่านได้ผมมั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์ผ่านได้แน่นอนไม่ยากเท่าไหร่แต่หลังจากการผ่านอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอนหนีไม่พ้นต้องมีการปรับคณะรัฐมนตรี นะครับบางคนตั้งคำถามกับผมว่าปรับคณะรัฐมนตรีแล้ววางยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับที่ปรับกลยุทธ์ทางการเมือง จากเดิมถอยเพื่อรุกเป็นรุกเพื่อรบแล้วจะดำเนินการอย่างไรก็โปรดติดตามตอนต่อไปแล้วกันนะฮะการเมืองมันสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายรู้เขารู้เราชนะไปกว่าครึ่งนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่ไพศาลทั่วฟ้าดินสยามินจักรี ขัตติยบารมีปกเป็นสีสถาพร สยามเถิดนภา วชิราลงกรณ์องอาจงานชาติสมรเกียรติขจรเรื่องลือไกล พันธกิจ อันยิ่งยงที่มั่นคงเพื่อพ้องไทย ปณิธานอันเกริกไกรเป็นหลักชัยของประชา ประนมกรสดุดี ของเกษีเถิดวันทองพระเกียรติของวัฒนาคู่ฟ้าดิน บุตรสยามราชภาวชิราลงกรณ์องอาจงานชาติสมรเกียรติขจรเรื่องลือไกล พันธกิจ อันยิ่งยงที่มั่นคงเพื่อพ้องไทย ปณิธานอันเกริกไกรเป็นหลักชัยของประชา ประนมกรสดุดีของเกษีเถิดวันทองพระเกียรติของวัฒนาคู่ฟ้าดิน น้อมประนมถวายชัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์เจริญชนคู่ฟ้า